สวัสดีครับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆสู่คู่สู่คนครับอรุณสวัสดิ์ครับมื้อนี้เช้าวันศุกร์ครับขอให้ทุกๆคนพบแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเด้อพบแต่คนดีๆเจอแต่คนดีๆเพื่อนฝูงก็ให้เจอเพื่อนฝูงดีๆเด้อครับผมเจ้านายก็ให้เจอเจ้านายดีๆมื้อนี้ครับจะพาพี่พาน้องมาเฮ็ดภารกิจของทิดเอ็ดแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ล่ะครับก่อนอื่นก็ต้องมานึ่งข้าวนึ่งน้ำซะก่อนครับนางอรพินนางก็เข้าโต๊ะจักเป็นที่เรียบร้อยได้กาแฟแล้วนางก็ไปเฮ็ดงานก่อนพ่อบ้านใจกล้าเฮาก็ต้องนึ่งข้าวเป่าไฟตั่วครับใครอยู่ดอกครับบ่ได้เป่าฟืนเป่าไฟยากเปิดแก๊สปึ๊บปั๊บแล้วก็แล้วเนาะนึ่งข้าวก่อนครับพี่น้องครับแล้วเว้าแล้วก็ต้องไปหากาแฟกินแหน่บัดนี้นึ่งข้าวแล้วกาแฟก็ฮ้อนแล้วมั้งปานนี้หลังจากที่เฮารอข้าวสุกเนาะครับพี่น้องครับเฮาก็ต้องมานั่งจิบกาแฟซะก่อนสบายใจมาซัดข้าวบึบบับบึบบับให้มันเรียบร้อยแล้วครับพอข้าวสุกแล้วเฮาก็ปิดกงปิดแก๊สมาส่ายข้าวซั้นตั่วครับทิดเอ็ดนี่ก็ยังกินข้าวเหนียวอยู่ครับข้าวเจ้ากินบ่ค่อยอยู่ท้องแหมการส่ายข้าวแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมการส่ายข้าวของภาคอีสานบ้านเฮาคือเก่านั่นล่ะครับผมเฮ็ดจั่งซี้แล้วมันมีความสุขดีครับคิดฮอดบ้านฮอดช่องเฮาก็เฮ็ดคือจั่งเฮาอยู่บ้านอยู่ช่องนั่นล่ะครับยังแต่บ่ทันเฮาดังฟืนดังไฟซื่อๆครับถ้าเฮามีความสะดวกสบายในการเฮ็ดแก๊สเฮาก็ใช้แก๊สไปครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮาก็ไปส่งลูกสาวใหญ่ครับผมเพิ่นสิไปโรงเรียนเราก็ต้องไปส่งเพิ่นก่อนเข้าไปในเมืองประมาณ5กิโลครับนี่คือศูนย์อัญมณีของจันทบุรีครับโรงเรียนนางก็สิอยู่ตรงข้ามกับศูนย์อัญมณีส่งนางเข้าโรงเรียนแล้วขากลับเราก็สิแวะร้านโจ๊กสาก่อนครับผมร้านโจ๊กประจำของนางสาวเอวานะครับผมน้องเอวานั่นล่ะครับนางสิกินโจ๊กเป็นประจำกินโจ๊กร้านนี้ล่ะครับพี่น้องครับต้องแวะซื้อให้นางทุกเช้าครับมาฮอดนางน่าสิตื่นแล้วมั้งป่านนี้โอ้บ่ทันได้ตื่นตัวนี้ตื่นแล้วแม่เธอตื่นเถอะแม่ตื่นเช้าไปโรงเรียนเถอะแม่ลูกตื่นตื่นตื่นโอ้นางก็เงียงัวเงียงัวเงียอยู่ครับไคอยู่นางบ่งอแงปานใดถึงนางสิงัวเงียแต่นางก็บ่งอแง <laughs> บ่ไห้บ่ร้องครับเราเอาตื่นก็ตื่นง่วง <laughs> เบิ่งแหน่บ่ทันได้ตื่นอยู่เราก็ต้องเอามาพรมน้ำซะก่อนโอ้ให้น้ำปานไก่ครับ <laughs> อ้าวแปรงฟันก่อนใครอยู่นางบ่ร้องบ่ไห้ครับถึงนางสิง่วงนางก็บ่ไห้เดะอริยะขัดขืนแหน่ก็บ่เป็นหยังนางก็ให้ความร่วมมือแล้วแล้วนางสิแต่งตัวครับมื้อนี้นางใส่ชุดไทยเด้นางวันศุกร์นางใส่ชุดไทยดูซินางสวยไหมอีหล่าสวยบ่จ้าพ่อๆแม่ๆกว่าสิได้แต่ละอย่างกว่าสิได้แต่ละสิ่งโอ้พี่น้องเอ้ยว่ามันจับปูใส่กระด้งเด้เว้าแล้วก็ต้องเอานางมากินข้าวกินปลาก่อนมื้อนี้ได้โจ๊กครับมื้อนี้นางได้กินข้าวก่อนเด้อมื้อนี้อีหล่ากินข้าวกับโจ๊กโจ๊กของมักนางตั่วบ่ต้องยำยากนางมักแบบนี้ครับพี่น้องครับนางเพิ่งไข้เซาใหม่เด้อครับพี่น้องอาทิตย์นี้ไปโรงเรียน2เที่ยครับนางก็เพิ่งไข้เซาใหม่เด้พี่น้องกินหยังก็บ่แซ่บดอกว่าแต่ว่ามื้อนี้เริ่มกินของแล้วครับเริ่มมีอาการกินข้าวกินปลาได้แล้วแต่ก่อนหน้านี้3-4มื้อหั้นนางบ่ค่อยกินโอ้ซึมตั่วนางอ้วกได้เข้าฮอดโรงบาลครับผมไปหาหมออยู่โรงบาลแต่ว่าก็บ่ได้นอนโรงบาลดอกครับก็ได้ฉีดยาฉีดหยังอยู่นางกินข้าวเรียบร้อยแล้วนางก็ได้ไปโรงเรียนตั่วบัดนี้สวัสดีคุณแม่เพราะว่าแต่ว่าก็สิไปแบบสะลึมสะลืออยู่มื้อนี้เป็นเช้าๆเป็นพิเศษจั่งใดดอกคือจั่งใดดอกมื้อนี้แดดก็โอ้มื้อนี้เปิดฟ้าเปิดครับพี่น้องครับเมฆก็บ่มีฝนก็บ่มา ดีๆ อยู่นี่ แต่ว่าฮ้อนแท้ๆ มื้อนี้ฮ้อนแท้ๆ จันทบุรีเฮา ได้เวลาแล้วนางก็สิไปแล้ว หนูไปโรงเรียนก่อนนะ เว้าแล้วก็ฮอดโรงเรียนนางแล้วครับ <laughs> คราวเดียวก็แป๊บ บ่ไกลจากบ้านปานใดครับ คราวเดียวประมาณ 100 กว่าเมตรก็ฮอดโรงเรียนหนูแล้วจ้า มื้อนี้หนูมาแต่เช้าเป็นพิเศษเด้อจ้า หลังจากไปส่งนางแล้วครับ ขากลับก็เลยแวะเก็บผักกระถินครับผม เห็นมันงามๆ อยู่ข้างถนน โอ้ย เอาไปกินกับหมกหน่อไม้ สาวติ๊กเอาหมกหน่อไม้ให้ครับ มื้อวานนี้ก็เลยไปเฮ็ดหมก กินกับหมกหน่อไม้ก่อน กลับมานางอรพินบอกว่า อ้าย อ้าย ไปหั่นหมูแหน่พะนะ ไว้ถ้ารวนกินแหน่ เฮ็ดรวนหมูไว้ถ้ากินกับอันตำบักหุ่งแหน่ ว่าซั่นว่า กลับมาข้อยก็เป็นนักปราชญ์ซั่นแล้ว ข้อยก็มาปาดจวดๆๆๆๆ ซั่นตั๊ว นักปราชญ์ใหญ่เด้ ปาดหมูปาดเนื้อ <laughs> เว้าแล้วก็มาเฮ็ด เฮ็ดครับ รวนๆๆๆๆ เฮ็ดคราวเดียว มันก็บ่ยากครับ เว้าเรื่องเฮ็ดกับข้าวนี่มันบ่ยากจักหน่อยครับพี่น้อง ขอให้มันมีวัตถุดิบ เฮ็ดจวดจ๊าดจวดจ๊าดคราวเดียวก็เป็นอาหารการกินของเฮาได้แล้ว เรียบร้อยแล้วก็มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันครับ นี่ครับ กินข้าวร่วมพานำกันครับ น้าสอนน้าตุ๊กเพิ่นก็กินนำกัน แทบทุกเช้า แทบทุกเที่ยงล่ะครับ แทบทุกแลงคือกันครับ กินนำกันนี่ ห้องใกล้กัน ห้องแถวเดียวกันก็มากินนำกันแซ่บๆ ครับ กินแล้วแล้วก็ได้เวลาเข้าทำการทำงานแล้วครับผม นี่ล่ะมาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ได้เวลาทำงานแล้ว ลูกเต้าบ่อยู่แล้วก็ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วครับ บัดนี้พ่อกับแม่อยู่กันสองตาเฒ่าก็ต้องเฮ็ดงาน ก็บัดนี้ยามมื้อแลงก็ค่อยสิได้ไปรับเขาเทื่อเดียว นางอรพินกินข้าวแล้วแล้วนางก็มา นางก็สิเป็นสีง่วงๆ เด้อบัดนี้ นางกินข้าวอิ่มแล้วอะ จั่งใดก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ ของทิดเอสแหน่เด้อพี่น้อง จั่งใดขอบคุณหลายๆ ที่รับชมจนจบคลิปเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ